ผมไม่แม่น เขา ไล่
สุจะเอาออกเหรอ
ที่ตัวจะเอาออกมามาเอาออกแล้ว มามาหมุน
อ๋อได้ยินแล้วได้ยินแล้วได้ยินแล้วฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลยเร็วเร็ว
Hi สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามาเที่ยวที่
สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MommyTong Story อีกครั้งหนึ่งนะคะ คลิปนี้เราบันทึกไว้เมื่อซีซูอายุประมาณ 2 ขวบกว่าๆนะคะ ซึ่งตอนนั้นพวกเราอยู่กันที่ Coffee war 331 Station ค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบคาเฟ่ออกแนวเท่ๆแบบทหาร ต้องไม่พลาดคลิปนี้เลยนะคะ เพราะนอกจากจะมีคาเฟ่บริการในห้องโดยสารบนเครื่องบินแล้ว ยังมีอุปกรณ์ทหาร ของสะสมโบราณจำหน่าย และยังมีกิจกรรมสนุกๆอีกมากมาย ให้ได้ทดลองเล่นกันค่ะ จะสนุกและน่าสนใจแค่ไหน ตามไปดูกันเลย
เข้าห้องน้ำเหรอลูก
Soll ich dich zeigen? Soll ich dich zeigen? มันจอด มันจอด
เริ่มวุ่นวายแล้ว มันเสียงดังเออ
มันจอดข้างหลัง
ไป
Das ist ein Hai. มันจอด ไง
go go go
Genau. Aber mal ist ein Feuerwehrauto ist auch.
โอ้มันต้องขึ้นบันไดสูงนะเครื่องเนี้ย อ้าว
<laughs> รถมา Das ist ein Soldat, der hat eine Pistole. Der hat ein Gewehr in der Hand. เครื่องบิน Hört sich an wie ein Propeller.
หมามาว่าเครื่องนู้นใหญ่กว่าเปล่า
อ๋อเครื่องบิน
ไหนเครื่องบิน อ๋อเล็กๆ
Oh, ein Bagger, guck mal, ein Bagger.
ต้องไหม
อ่ามันเป็นยังไงจ่ายตังค์ที่นี่เหรอ
ต้องไปซื้อ ใช่ไปซื้อตั๋วก่อน
อ๋อไม่ใช่สุดอะ
ซื้อตั๋วที่นี่ โอเค ขึ้นเครื่องกัน อ่าฮะ
อะไรนะ
ขึ้นข้างหน้าหรือขึ้นข้างหลังดี
ข้างหลังเราก็เดินไปด้านหน้าได้ไหม
เอาไป
นี่ jetzt gehen wir aufs Flugzeug.
สูง จัง
Ja, wenn wir aufs Flugzeug. Willst du selber die Treppe hoch oder soll ich dich tragen?
โอ้ ทางขึ้น
เดินเองนะ
สูงไป
เดินเอง Wow, ist das hoch, ne?
รีวิวการขึ้นเครื่องครั้งแรกของซีซู เครื่องบินจริงๆนะ ขึ้นมาข้างบนแล้วก็จะเห็นวิว
Guck mal, wie aus ist das?
ขึ้นตรงนี้ก่อน อย่างร้อนเลยอะ ง่ายๆ
Ist das ein Ausblick?
ตรงนั้นเป็นถนน331โอเค เข้าไปดูข้างในกันต่อ
Wow, guck mal.
Go go go
Ein Flugzeug.
ผ่านได้ค่ะ
อ๋อโอเคครับ
มีเทสอุณหภูมิด้วย
แล้ว
อุณหภูมิ
กินสตรอเบอรี่น่ากินมาก
อ๋อ มันซื้อเพิ่มที่นี่ได้เนี่ย
อืม เยอะจริง Kannst du rausgucken?
<laughs> ซีซู
เปิดหมดเลย
ซูชอบไหม นี่เลย มีกาแฟร้อนๆ รับอะไรดีคะ
โอ้
สวัสดีค่ะ Coffee War 331 Station ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่
นี่ของซี ซู
เข้ามาใหม่รบกวนเลือกหาที่นั่ง
Geht das nicht hoch?
หากเครื่องดื่มของท่านเสร็จเราจะประกาศตามเลขตั๋วของท่านนะคะ
นี่
สำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจจะรับประทานเค้ก
มีวิวข้างนอกด้วย
เรามีจำหน่ายที่บริเวณ
ไปดูได้
ของซีซู
ท้ายเคาน์เตอร์นะคะ ขอบคุณค่ะ
จะเอาเค้กไหมเนี่ย
เอาสิ ถ้าอยากได้ก็มา เขาเรียกแล้ว 93 93 ค่ะ ได้แล้ว น่ากิน
โอ้โอ้ das
อ่ะป๊าป๊าเก็บกระเป๋า
ขออนุญาตคุณลูกค้าที่ถือตั๋วเครื่องดื่มหมายเลข 96 97 2 4
อืม เก็บ
ซิปด้วยสิ
หืม
ไม่ปิดซิปเหรอ เดี๋ยวก็ลืม
<laughs> นะ Und zumachen. Feste, feste. Und runterdrücken. โอเค
ไม่หนีบมือนะ
มาแล้วเปิดได้อีก โอเค
ซ้อมพาซีซูขึ้นเครื่องบิน จะได้ไม่ร้องไห้ตอนขึ้นจริงๆนะ
นี่ Das ist ein Flugzeug, sieht so. ให้แต่มีเสียงให้แต่กลัวเสียง
ปวดเสียง
มันจะ
มีหมุน
Ukrainian Air Force เอ้า Ukrainian Air Force ทำไมยูเครน
ไม่เครื่องเครื่องบิน
Ein Hubschrauber, sieh so. เป็นไง
ปอเครื่องบินร้อง
ไม่ต้องเอาวางไว้ตรงนี้แหละเราก็เดินเข้าไปดูเดี๋ยวก็ กลับออกมาอีก
Wieso komm her? Ab ins Cockpit.
ไปเราไปดูห้องเครื่อง
Boah. Oh, sind da viele Schalter. Wieso kommt doch mal, man die Gott เยอะเลย
อะไรนะ
เดินต่อเลย
ว้าว นี่มาม่าไม่เคยเห็นเลยนะเนี่ย
นั่งนั่งสิโซ ประมาณนั่งนะ
นั่งเลย
Ah, siehst du, setz dich drauf. Mal, siehst du. Das ist wahrscheinlich ein Meter.
โหทำไมมีเยอะแยะเลยอ่ะ
โอ้ย <laughs> งงเลย งงเลยซีซูมามาถึงมาซีซูดูแล้วนี่ กดได้ไหมเนี่ย
ไม่กด ไม่กด
กลัวมันจะบินออกแล้ว Passenger Oxygen
ไม่เอา
ออกซิเจน 100%
ไม่มี USB อ่ะ
มันเสียงดัง
Emergency on
นะซีซู
นี่
ไป
ปรับไอ้ซีซูดูป๊าป๊าความใฝ่ฝันของป๊าป๊าซีซูไปไหนอ่ะ
ซีซู komm her.
มันเสียงดัง อ๋อมันเสียงดังเหรอ
สำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจจะทางเรามีจำหน่ายที่โรงเรียนนะคะ
ซีซูจะไปไหนอ่ะลูกจะตกไม่เอา ป๊าป๊าซีซูจะลงแล้วมันสูงลูกมันสูงนุ่นกลัวกลัวให้ป๊าป๊าอุ้ม ไปหาป๊าป๊าเนาะ
มันเสียง มามาอุ้ม
ขออนุญาตคุณลูกค้ามาถือตั๋วเครื่องบินหมายเลข
กลัว
ซีซูกินเค้กนะ
ไปกินเค้กกันปะลูกปะ
มาถือตั๋วที่
กลัว
VLLO
ไม่กลัวลูกไม่กลัว
ได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ
กลัวเครื่องบิน
กลัวเครื่องบิน ไม่กลัวถ้ากลัวเครื่องบินไม่ได้ไปหาโอ้พอโอมานะ
เราจะได้ไหมมามา
ฮะ
<laughs> จะขึ้นได้ไหม
นั่นน่ สิ ลงก่อนลงก่อนลงก่อน
มามาอุ้ม
มาเลือกเค้กเลือกเค้กนะ
เนี่ย ถ้าเกิด ไม่ขึ้นเครื่องบินนะ
So man einen Kuchen aus.
ซีซูจะไปหาโอภาโอมาไม่ได้นะลูก
So man einen Kuchen aus. ต้องไปหา
เราต้องขึ้นแบบเนี้ยนั่งนานๆเลย
โอมาหนูปะ ต้อง ลองฝึกขึ้น roller coaster ก่อนถ้าอันนี้ได้ก็
ถ้าผิด
คอกพิท
มาสิจุกเนี่ย
ไปซื้อเค้กกัน ไป
นี้ได้เลยค่ะ 120 บาทค่ะ
เอาอะไรอีก ซีซูอยากได้อะไรครับ
ป๊าป๊าสั่งอะไรไป
ซีซูอยากได้อะไรครับ
ปีจูค่ะ
ซีซูซีซูคุกมาเฮียเอาอะไร
นี่น่ากินจังเลยเนี่ยเอาอะไรลูก
คุกมาเม็ดโอริโอฮัตโซ
อันนี้น่ากิน แมคคาเดเมีย
อันเนี้ย
กาแฟนะคะ
เอาเหรอ
ซีซูก็จะกินไม่ได้
ตัวช็อกโกแลตจะมีเป็น 3 ตัวนี้ค่ะ
มาม่า
แล้วเอาโอริโอกับชีสเค้กไหม
เอา อันนี้เหรอ
มีแล้ว
มีแล้วโอริโอก็ได้ปะ
เอา
ราดช็อกโกแลต
ต้นไม้
เอาต้นไม้
ได้ค่ะ
ไปมากับมามา
เอาต้นไม้
นี่ไงป๊าป๊าเอามาแล้วลูก
โอเคนี่ต้นไม้มีแล้ว ไปที่นั่งที่นั่ง
เอาต้นไม้
ให้ถือให้ถือ
ที่ตัวที่ ที่ตัวสี
อ๋อ อ๋อนี่
ช้อนเขาบอกต้นไม้ไปลูก
ต้นไม้
ตามป๊าป๊าไปนะ
ขออนุญาตคุณลูกค้าที่ถือตั๋วเครื่องดื่มหมายเลข 16 17 18 ขอเชิญคุณลูกค้ามาติดต่อรับเครื่องดื่มได้ที่บริเวณหน้าเคาน์เตอร์ได้เลยนะคะ
ซีซูเฮีย ซีซู come here
ขอบคุณค่ะ
ซีซู นู่นไปตรงนู้นไปตรงนู้น กินเค้กกัน เฮียเฮียเฮียซีซู ไม่กะไม่ผ่าน
Mal lecker Kuchen. Kommst du rein? Oh, immer diese Nachbarn, die ständig raus und reinlaufen. Oh. Hihihi. อะไรอ่ะ
ถึงแล้วฝรั่งเศส
อืม ไปฝรั่งเศส
ว้ายเบาๆลูก ก็เครื่องนี้เขาจะไปฝรั่งเศส
ไปฝรั่งเศสทำไม เดี๋ยวไปซื้อบาเก็ต บอกเก็ต
ก็ซ่องไป
ปาบู ปาบู
ไป ลงใช่ไหม ถึงแล้วฝรั่งเศส เราจะไปต่อเครื่องไปเยอรมันไงป๊าป๊าก็ต้องลงที่ฝรั่งเศสก่อนสิ
นี่
เราจะลืมร่มนะ
ลงลง อันนี้นั่งไม่ได้ นี่นะดูข้างคู่
เดี๋ยวหมอมาไปเอาร่มก่อน อันไหน
Überrein.
พี่ซูจะไปนั่งตัวไหน
ตัวนี้
Ja, sogar ein Propeller.
มีเจตสกีด้วยป๊าป๊า
Hm.
จะร้อนตูดไหมล่ะลูก
ไม่ได้
ร้อนไหม
รถโกคาร์ดไฟฟ้าก็มี
น่ะ
เนี่ย
ไปสิ
นี่ก็มี จอดได้ไหมเนี่ยนี่จอดบูธ
กัปตันแจ็ค แจ็คสเปโร่
ยังได้ไหม
ป๊าป๊าดูล่มมาดิ
เอา
ช่วยหน่อย <laughs> ขำเลย
Was soll ich machen? เนี่ย
อือฮึ
ได้ไหม
หนึ่งคัน
ซื้อตั๋ว
อ้าวซื้อที่นี่เหรอ โกคาร์ทเท่าไหร่อะคะ
100จ้ะ กี่คันคะ
หนึ่งคัน นั่งได้นานแค่ไหนอะคะ
5 นาทีจ้ะลูกค้า
30
Nee, sie so. Geh mit der Mama mit. ไปกับมาม่า
ไปด้านนู้นเหรอคะ
รอบๆนะซีซูปะ
พี่สุมานั่งกับมาม่าเถอะ
ได้เลย
อันตราย
ค่อยๆขับ
จะเร็วไหม
ถ้าเราบิดไวมันก็ไว
ซีซู setz dich auf den Schoß.
นั่งเปล่า เดี๋ยวขอรอบนึงก่อนก็ได้ เดี๋ยว
เอ้า โอเคโอเค
ยังไม่นั่ง
ให้ซีซูดูก่อน
ขับเหมือนมอเตอร์ไซค์นะครับ
ค่ะ
หนึ่งรอบมันจะรู้มือเราค่อยเบรก
ค่ะ ปิดตรงนี้ใช่ไหม
บิดตรงนี้
ตรงนี้เบรกมอไซค์นะไปแล้วนะ
Ade.
ค่อยไป
Bye bye. เออ Sisu, willst du mitfahren?
พี่ซูไม่นั่งกับมาม่า
ซีซูไปด้วยนั่งเลยแม่ อ๋ออ๋อมาม่าทำอะไร
มันขับยากอยู่นะ
อ้าว
มาม่าปิ๊ก
มาม่าทำอะไร โอ้เบรกไว้ก่อนนะ
มาเบรกแล้ว
นะซีซูอยากนั่งด้วย
ป๊าป๊ามาขับมา
เอ้าทำไมอ่ะ
ยากอยู่นะ
ฮะมันยากยังไง
มันถอยได้เหรอ
ฟ้าขับต้องอีกคันหนึ่งเพราะว่าคันนี้มันคันเล็ก
คะ
ต้องอีกคันหนึ่ง
เหรอเอาถอยยังไงอะ ล้อมันแปลกๆยังไงไม่รู้ จริงๆมันขับฉันขับมอเตอร์ไซค์ได้
คมเหมือน
ประคองแฮนด์ประคองแฮนด์ให้ได้
พี่โซอย่าเพิ่งขึ้นให้เรามาหัดก่อน
อันตรายสิเนาะ
มันอันตราย
ค่อยบิดไปนะ
มันจะพุ่งไหม
บึ้มบึ้ม
ไม่หรอก
มามันล้มไม่ได้ไม่ต้องกลัว <laughs> ถึงแล้วเนี่ย du kannst gleich mit drauf sitzen.
มาม่าปิด ไป
Siso, komm mal in den Schatten mit, komm mal in den Schatten.
มันยากอ่ะ
Hi, Siso.
ล้อมันใหญ่เหรอหรือไง นี่คือผลิตเองเหรอคะ
Lass die Mama mal eine Runde machen, dann kannst du mit drauf, okay? เร็วเร็ว เร็วเร็ว ไหนดู อ่ะอย่าพูดอย่างนั้น ผมมาดูเล็กขึ้นมายิ้มหวาน ไปเร็วเร็ว อ๋ออย่าไปกระโดดอีก บึ้มบึ้มบึ้ม มามาอย่าทำตัวนักกว่า บึ้มบึ้ม เร็วเร็วเร็วที่โก้ยิ้มหวานเล็กขึ้นมาเล็กขึ้นมา เงา วิ่งมาวิ่งมาไม่ไป อะไรอะไร อ๋อไปสวนจ้า komm her, komm her.
อืม ไปไหนต่อไหนบอกว่าไปดู <laughs> ทำไมร่มเป็นแบบนั้น <laughs> มันไม่ใช่ถังขยะนะทางนั้นนะ นี่คือของจริงเลยใช่ป่ะป๊าป๊า ว้าวใหญ่มากเลยสิ นี่ ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ อ๋อเข้าใจ
ไปต่อร้อน ดูเฮลิคอปเตอร์นี่เห็นไหม ซีซูนี่ไงมีรถน่ารักด้วย
Vielleicht kannst du den Propeller drehen.
แต่มันร้อน
หมุนที่จะอยากหมุน
ร้อน
อ๋อนิ่งๆ Da sind auch noch Boote, guck mal.
วิ่งปั๊มปั๊ม ขึ้นได้เหรอ ไปไหนอ่ะ ไปสนามบิน
ไม่ก็ไปเครื่องบินไง
อ๋อ ไปต่อเครื่องเหรอ
อืม
อือฮึ
นี่ไงกับได้นะ Oh, hier kann man sich auch festhalten hier. Das ist, wenn man vom Gate zum Flugzeug fahren muss, dann kann man in so einem Bus ร้อนก็ไม่ได้เปิดแอร์
อือฮึ
อืมนะ ปลอดภัย
ถึงแล้ว
Das große Stufen, ne? Muss aufpassen. Mhm. Die, das ist auch ein großes Flugzeug.
ขับยังไงเครื่องบินอะไรไม่มีที่นั่งวะ
Helikopter hier.
ยืนขับเหรอลูกเอาขับเลย
Das ist eine Eisenbahn, die so. Das ist eine Dampflok. Die funktioniert mit Dampf. Das hört sich dann so. Hier, guck mal. Oh, hier, das ist auch noch auf. Von der Schaukel. Willst du machen? Nee. Hier, mach mal rein. Ah.
Wieso? Hallo?
สนุกไหมป๊าป๊า
Hallo? Geht das jetzt? Ah, Siso, versuch nochmal.
ฮัลโหล
Hallo?
ฮัลโหล
Ist da wer?
ฮัลโหล
ได้ยินบอ ได้ยินบอ Hört mich jemand? Ist da jemand? <laughs> Sorry. <laughs> Wieso? Hallo? Oh, der Doi. Wieso willst du dich mal hier draufstellen? Mal. Au! Oh, ärger den nicht. Guck mal, wie groß der ist. So, wenn der gandig wird, dann haut er ganz schön fest zu, so groß wie der ist. Stell ich da mal drauf. Warte, ich heb dich hoch.
ไม่เอา
Ja, kannst du ruhig. Kannst du das Hier muss die Hand hin. Komm mal in der Bau. <laughs> Mama. Willst du Mama also so?
คนที่สนุกกว่าลูกก็คือป๊าป๊านี่แหละแม่วะ
Mal auch mal. Geht nicht auf. เอ้ามีคนแตกแล้ว เดินมา
มองหน้าป๊าป๊า รู้สึกงงป๊าป๊าพูดอะไร ซูจะเอาออกเหรอ
ตัวจะเอาออกมามาเอาออกแล้ว มามาหมุน มามาหมุน มามาหมุน
ไม่ เอาหมาหมุนไม่เป็น
Nein, nein, nein. Das geht nicht ab. Wieso? Das ist fest. Das geht nicht ab.
เอาออก
Oh, ได้ยินแล้วได้ยินแล้วได้ยินแล้วฮัลโหลฮัลโหล Hallo, ja, freilich. Ja, Coffee war, weißt du? Wir waren gerade einen Kuchen essen. Ja, das war saugut. Na, siehst du, sag mal hallo.
ลูกไม่เล่นด้วย
มามาลองมามาลองที่มามาโชว์มามาโชว์
มาม่าเธอ มาม่า พอ ฮัลโหล ฮัลโหล
ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอของพวกเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เช้าเช้า